สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง THESPORTOFBOY นะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Lumber Tycoon ทู Lumber Tycoon สอง แล้วทำอะไรเนี่ยครับ คุณจะเอาข้อต่อไปทำอะไรครับ
เอามาต่อเล่น
ไปเลยครับ ไปเลยครับ ถือไปเลยครับ
ไม่เอา
เอ้า
ผมจะไปหาไม้สีดำแต่ไม่รู้ไม้สีดำมันอยู่ไหน
ไม้สีดำมันอยู่ไหนไม่รู้นะครับ อาจจะไม่มีจริงก็ได้ ใครจะไปรู้นะ ไปซื้อของกันไหม
มี
ไปซื้อของกันไหม
ไม่เอา
ไปซื้อของคำสั่ง ของที่ไอไอนั่นไอร้านไอร้านนั่นน่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอออกก่อน
อ้าว
ผมจะออกไปดูไม้ไม้สีดำผมจะออกไปหาไม้สีดำ
อ๋อ ไม่ต้องมา ไม่อุตส่าห์ถ่ายวิดีโอแล้วมาเหอะ มานี่ไปไหน อ้าว โอ้ออกมาไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้ามาใหม่
เดี๋ยวก็มีคนเข้าเร็วๆมามา
ไม่เป็นไร มีที่อีกตั้งเยอะ
เอาโอ้เป็นอย่างเงี้ย แล้วไหนนี่นายทำอะไร ฉัน
พี่เหนือนี่ไงนี่ไงพี่เหนือ
ฉันก็ตัด อะไร เออ ดูไป นี่นาย นี่แกทำอะไรนะ ฉันขับรถมาดู ฉันขับรถมาดูเลย อย่ามายุ่งสารแน่ ไปก็ได้ บ๊ายบาย ไอ้นางร้าย เอ้ย ดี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  ตอนนี้ทำอะไรเนี่ย ตัดไม้ดีกว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวบ้านผมดีกว่า บ้านผมคือสถานที่ก็โคตรรกเลย โคตรรกเลย มาดูดิ รถกี่คัน ห้าคันปะหกคัน ห้าคัน หกคันแหละ <laughs> แล้วก็มีข้อต่ออีกสองอัน รถสามคัน สี่คัน แล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งคัน รวมเป็นห้าคัน ก็ แล้วก็ข้อต่ออีกอันสองอัน อ่ะ คุณอาจจะสงสัย ข้างบนนี้เป็นอะไร ข้างบนนี้เป็น เป็นสะพาน สะพานประตูดอบิชนะครับ ที่จะไปโกวูด ไม้สีทองนี่เอง เดี๋ยวผมขอรีวิวข้างล่างให้เสร็จก่อน แล้วค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้เป็น เป็น เป็นโซนของ เป็นโซนของที่เก็บไม้ แล้วก็เละไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็น มันเป็นที่ที่สำหรับแบบ แบบว่าคัด คัดแยกไม้อัตโนมัติ ตอนนี้มาจากไหนอ่ะ
อ่ะ ผมเจอวิธีการไปแบ็ควูดแล้วครับ
อ๋อไม่มีอะไร โอเคครับ
แป๊บนึงนะครับ
แป๊บนึงครับ
แป๊บ
เออ
โอเค
ตรงนี้ ตรงนี้เช่นผมจะใส่ไม้สีทองเป็นตัวอย่างเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วถ้าพอมันออกจากเครื่องนี้ใช่ปะ แล้วผมก็จะส่งกระแสไฟฟ้า มันก็จะตรวจ มันก็จะส่งกระแสไฟฟ้าตรงนี้ ทำให้ตรงนี้มันเปิด แล้วก็ go wood go wood มานะครับ go wood มันไปตรงนั้นเลย อ่ะ ดูแล้วกัน ตืด แล้วก็ไปตรงนี้ ส่วนไม้อันอื่นเหรอ อันนี้ อันนี้ถ้ามันไม่ใช่ไม้สีเหลือง หรือไม้ที่ใส่เอาไว้ มันก็จะ มันก็จะไม่ส่งกระแสไฟนะครับ ส่วนอันนี้เป็นไม้สีเขียว มันก็ไปแล้วครับ ส่วนตรงนี้เป็นไม้สีแดงอันนี้ขโมยมาจากการอื่น <laughs> อันนี้เป็นไม้ไอวูดไอวูดไม้น้ำแข็งเป็นไม้ที่ลื่น แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะละลายไปแล้วครับเพราะว่า ภาคร้อนนี่เอง ตอนนี้เป็น เป็นซันต้าได้มาจากได้มาจากกล่องของของเพื่อนของผมครับ ก็ดีใจมากๆเลยที่เขาให้ตรงนี้เป็นโรงเก็บของอันมัวๆซัวๆมาก ตรงนี้ตรงนี้คือโซนเก็บโซนเก็บขวานแล้วก็สิ่งของต่างๆตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นจุดพลุ ตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่มีที่วาง <laughs> ขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น ห้องห้องของ ห้องของคนนิดานะครับ ซึ่งผมสร้างให้เขานั่นแหละแล้วก็ข้างล่างตรงนี้เป็นของนิดาอีกก้อนหนึ่งนะครับอ่ะขึ้นบนเลยดีกว่า ข้างบนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละชั้นนะครับเพราะว่ามันมีสองชั้น ข้างบนนี้ อันนี้เป็นห้องของคุณนะครับหรือว่าผมเองนี่แหละครับ นะคะ อันนี้ผมซื้อกระจกมาแล้วก็มาต่อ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 กัน กลายเป็นชั้นดัดชั้น ชั้นที่มองสามารถมองมองทั่วไกลได้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับผมจะเปิดให้ดูเลยกันเดี๋ยวจะขับรถพาไปดีกว่า ตืดตืดตืด ตืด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  ไม่นะ ได้ไปเอารถใหม่ ก็เอาเป็นว่าตรงเนี้ยเป็นทางไปโกวูดแล้วกัน <laughs> เป็นทางไปโกวูดแล้วก็กรีนวูด ว่าไปเดี๋ยวพาไปดีกว่า <laughs> เดินไกลเลยขับไม่ดี ตอนนี้ผมก็สร้างมานานนะครับเป็นดอบิท สร้างมานานมากทำจากประตูหลายๆอัน ทำจากประตูหลายๆอันมันคือบั๊กเหรอครับ ขับดีๆนะตรงนี้ขับดีๆนะ โอเค ขึ้นฟันเร็วได้เร็วได้เร็วได้เร็วกว่านี้พอแล้ว เลี้ยวขวาไป ชนต้นไม้อีก ต้นไม้ขวางโลกตัดทิ้งซะเลย ไม่ตัดเหรอไม่แตกเหรอไปเลย ตกเหวไปนั่นแหละ ตืด ไอ้ต้นเล็กๆข้าไม่ชอบแก ขวางทางนะแค่ไหมก็ไปเลย ตรงนี้เป็นทางเป็นทางไปโกวูนะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำถึงจะมืดนิดนึงนะครับ
จ้ะ
ก็ ก็ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวก็ไปได้เลย อุ้ย ชน ต้นไม้สีเขียว อันนี้เขาไม่ใช่เขียว มันไม่ใช่ มันก็คือสีเขียวนั่นแหละ แต่ว่ามันมีชื่อก็คือซอมบี้วูด ต้นไม้ซอมบี้นี่เอง อันนี้เป็นโกวูดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดตัวอย่างออกมาให้ดูแล้วกัน เอ้า ไม่แตกสักที เออ แตกสักที ตรงนี้เนื้อข้างในมันจะเป็น มันจะเป็นทองเลยนะครับ เนื้อข้างในตรงนี้มันจะเป็นทอง ทองเลย ก็ผมไม่ได้จะเอาโกวูดหรอกครับ ตรงนี้ อันนี้ต้นมันก็บอกอยู่แล้ว มันเป็นสีเขียว ตรงนี้มันสีเขียว ก็แค่นี้แหละ เอาจริงมันมาได้สองทางแหละ แต่ว่าอันนี้มัน มัน มันเป็นทางที่ไปในฐานของผมนะครับ ก็ ก็ฐานของผมก็แค่มีแค่นี้นะครับ ขับรถไกลกลับบ้านดีกว่า ขับรถกลับบ้าน ขับรถกลับบ้าน ตรงนี้เป็นเหวสูงชันนะครับ ตกไปทีนึงก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ <laughs> ก็ตรงนี้มันมาเอาไม้สีขาวได้ ไม้สีทองได้ แล้ว แล้ว แล้วรถมันเป็นอะไรเนี่ย เลยเดินกลับบ้านอีกแน่เลย เฮ้ย รถเป็นไร เออ เออ ดีดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วที่กลับมาได้ ไปเลย เข้าอู่จอดรถ ตอนนี้ก็เป็นโซนเก็บของของผมอีกอันนึงนะครับ ผมเอามาเก็บระเบิดไว้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็น ส่วนตอนนี้ก็รีวิวเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะปิดคลิป แป๊บนึงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มันเป็นการรีวิวบ้านของผมใน Lumber Tycoon นะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับ กับช่อง THESPORTOFBOY นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย